Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn.
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมน้องมาร์ตินและน้องแอนฟิลตอนนี้เราทั้งสองยืนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถาน
วัดคลองท่อมครับ ซึ่งเป็นอีกแหล่งการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี ของอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นั่นเองครับ โอ้โห ได้ฟังขนาดนี้แล้วก็อยากเข้าไปดูด้านในแล้วค่ะงั้นตามผมกับน้องแอนฟิลมาเลยครับ
พิพิธภัณฑสถานวัดคลองท่อม ก่อตั้งโดยพระครูอาทรสังวรกิจ เจ้าวาดวัดคลองท่อม เพื่อเป็นสถานที่เก็บลูกปัดและวัตถุโบราณ สถานที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดคลองท่อม หมู่ที่ 2 ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ในปี 2509 พระครูอาทรสังวรกิจ เจ้าอาวาสวัดคลองท่อม ได้รวบรวมลูกปัดมาไว้ที่วัดคลองท่อม และได้นำลูกปัดส่วนหนึ่ง ส่งให้กรมศิลปากรจัดแสดง ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และพิพิธภัณฑสถานนครศรีธรรมราช เหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนจึงรู้จักลูกปัดจากชุมชนคลองท่อมโบราณ แห่งหนึ่งของภาคใต้ในปัจจุบัน ลูกปัดหมายถึง วัตถุดิบหรือประดิษฐกรรม และอินทรีย์วัตถุต่างๆ ตั้งแต่ไม้ หิน แร่ กระดูก ฟัน เขี้ยวสัตว์ เปลือกหอย ปะการัง เมล็ดพืช ดินปั้น ดินเผา แก้วน้ำเคลือบ แก้วหลอม โลหะหลอม เช่น ทอง เงิน ตะกั่ว เหล็ก พลาสติก ตลอดจนสารสังเคราะห์ เมื่อนำมาขัดฝนหรือหลอมหล่อรูปทรง และแต่งแต้มให้เป็นรูปลักษณะต่างๆ แล้วต้องมีรูเพื่อร้อยด้าย หรือเชือกสำหรับห้อยหรือแขวนประดับตกแต่งร่างกาย หรือสถานที่ ซึ่งการประดิษฐ์ลูกปัดด้วยวัสดุและกรรมวิธีตลอดจนลักษณะรูปร่างต่างๆ ย่อมไปสอดคล้องกับประโยชน์ใช้สอย และเป็นไปตามคติแนวความคิดความเชื่อ ประเพณีนิยม และค่านิยมตามสภาพที่เหมาะสมของยุคสมัยในแต่ละชุมชน ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยชุมชนประวัติศาสตร์ และชุมชนปัจจุบัน สำหรับในฐานะเมืองท่า ประตูของเส้นทางการค้าสากล นับได้ว่าเกียรติภูมิของชุมชนคลองท่อมโบราณ งามสง่าอย่างสมศักดิ์ศรี เป็นสถานการค้าที่สำคัญแห่งหนึ่งของคาบสมุทรมาลายู เป็นเมืองท่าร่วมยุคสมัยเดียวกับเมืองอู่ทองของดินแดนสุวรรณภูมิ เรือชาวต่างชาติที่เข้ามาติดต่อกับชุมชนคลองท่อมโบราณ ไม่ได้มีเฉพาะแต่พวกพ่อค้าวานิชที่เข้ามาค้าขายหรือแลกเปลี่ยนสินค้าเท่านั้น ยังมีชาวต่างชาติต่างๆ ที่เข้ามาในชุมชนคลองท่อมโบราณแห่งนี้จำนวนมาก เช่น ชาวจีน อินเดีย อาหรับ อียิปต์ กรีก และโรมัน เป็นต้น ด้วยเหตุนี้ทำให้นักโบราณคดีบางท่านยังเชื่อว่า ชุมชนคลองท่อมโบราณเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางใหม่ทางทะเลของพ่อค้าจีนอีกด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
ๆ นี่คือพี่กรณ์กับพี่มุกเป็นมัคคุเทศก์รุ่นพี่ของเราเองค่ะ มาจากโรงเรียนเทศบาลคลองท่อมใต้ค่ะ
ใช่แล้วครับ ถ้าเป็นวันหยุดหรือมีเวลาว่าง เราก็จะมาสวมบทเป็นมัคคุเทศก์น้อย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ชาวบ้าน ประชาชน รวมถึงนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ
ค่ะ สำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่ง นี้นะคะ แบ่งโซนจัดแสดงออกเป็น2ชั้นด้วยกันค่ะ เอะแล้วในส่วนนี้ต้องการสื่อถึงอะไรคะ ก่อนทราบหรือเปล่าคะ
ถ้างั้นเราไปถามพี่กวาง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพิพิธภัณฑ์สถานแห่งนี้ดีกว่าครับ ไปครับน้องๆ สวัสดีครับพี่กวาง
อ๋อครับสวัสดีครับน้อง
พี่กวางครับไม่ทราบว่าในโซนชั้นล่างนี้เขาจัดแสดงอะไรบ้างเหรอครับ
ๆครับพิพิธภัณฑ์ชั้นล่างนี้ส่วนมากก็จะจัดแสดงเป็นของบริจาค จากชาวบ้านในพื้นที่หรือว่าคนต่างจังหวัดเอามาให้สำหรับเจ้าวาดไว้เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับส่วนชั้นบนก็จะเป็น ของโบราณที่ขุดค้นพบอยู่ด้านหลังวัดก็คือลูกปัดของต้ม
โอ้โห ดูสิลูกแก้วยักษ์ โอ้โห จริงด้วย
อ๋อไม่ใช่น้องๆก็ไม่ใช่เขาไม่เรียกว่าลูกแก้วยักษ์เขาจะเรียกว่าลูกทุ่นอวน สำหรับ คนสมัยโบราณเขาจะเป่าแก้ว ทำเป็นลูกทุ่นก็คือ เขาจะผูกไว้กับอวนหาปลาและจะลอยอยู่ในทะเล
World better prepare for when I'm a billionaire.
Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of Everyday Christmas. Give Travie a wish list. I probably pull a Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never had shit. Give away a few Mercedes like, here, lady, have this. And last but not least, grant somebody their last wish. It's been a couple months that I've been single, so you can call me Travie Claus minus the ho-ho. <laughs> Get it? I probably visit where Katrina hit and damn sure do a lot more than FEMA did. Yeah, can't forget about me, stupid. Everywhere I go, I'ma have
พี่กวางคะตะโกลาคืออะไรอะคะ
ครับตะโกลาก็คือ คลองท่อมนั่นเองก็คือเป็นเมืองท่าโบราณที่เก่าแก่ที่สุดครับ
โอ้โหคลองท่อมคือตะโกลาเมืองท่าโบราณ
เอ๊ะพี่กวางครับและนี่คือแผนที่อะไรเหรอครับ
อ๋อครับแผนที่นี้ก็คือเป็นแผนที่เกี่ยวกับเส้นทางการค้าทางทะเลในคริสตศตวรรษที่หนึ่ง ซึ่งในแผนที่นี้ก็เป็น เกี่ยวกับการเดินเรือของเรือโบราณต่างๆแล้วก็ที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะเรียกว่าควนลูกปัด
จะตรงไหนอะครับ
อ๋อก็อยู่จุดตรงนี้เขาเรียกว่าควนลูกปัดครับ
อ๋อ โอ้ อย่างนี้นี่เอง ทุกท่านครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ทางเข้าอาคารประวัติศาสตร์ อาคารศึกษาประวัติศาสตร์ ชุมชน โบราณควนลูกปัดครับ ซึ่งถ้าเข้าไปด้านในนี้นะครับ ก็จะเป็น ควนลูกปัดนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ขุดพบลูกปัดมากที่สุดครับ
เดี๋ยวเราจะไปชมอะไรกันต่อครับ
อ๋อครับเดี๋ยวเราก็จะไปชม พิพิธภัณฑ์ ที่ชั้นสองนะครับ ในชั้นสองนี้เราก็จะรวบรวมของโบราณที่ขึ้นชื่อของอำเภอคลองท่อม ก็จะที่ขึ้นชื่อก็คือเขาจะเรียกว่าลูกปัดเสือเทพซึ่งจะพบที่นี่ที่เดียวครับ
โอ้งั้นตามพวกเราไปที่ชั้นสองเลยครับ
งั้นก็ไปเลย
เอ๊ะพี่กวางคะโต๊ะกับรูปนี้เกี่ยวข้องอะไรกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เหรอคะ
อ๋อครับ รูปและโต๊ะตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับเหตุการณ์เสด็จเยี่ยมพิพิธภัณฑ์สถานวัดคลองท่อมของสมเด็จพระเทพเมื่อปีพ.ศ. 2535 และปีพ.ศ. 2536 ครับ
โอ้ อย่างนี้นี่เอง พี่กวางครับ นี่เหรอครับลูกปัดสุริยเทพ
ครับ นี่ก็คือเขาจะเรียกว่าลูกปัดสุริยเทพซึ่งเป็นสุดยอดลูกปัดของอำเภอคลองท่อม เขาบอกว่าลูกปัดสุริยเทพเนี้จะเมินค่าไม่ได้และก็เป็นลูกปัด ที่พบที่นี่เป็นแห่งแรกครับ
แล้วทำไมมันเล็กขนาดนี้อะครับ
อ๋อลูกปัดนี้คนโบราณเขาจะทำไว้แบบนี้ เพราะทำไว้เพื่อไว้บูชา สำหรับพวกเทพเจ้าสมัยก่อน
อ๋อครับ กราบเรียนทุกท่านที่มาวันนี้ สุดแสนเปรมปรียินดีนักหนา
เปรมปรี ยินดีนักหนา
ภูมิใจเสนอสมบัติล้ำค่าเชิญทุกท่านนั้นมาศึกษาด้วยกัน
นั้นมาศึกษาด้วยกัน
พระครูอาภรณ์สังวรกินท่านนั้นได้คิดสร้างพิพิธภัณฑ์
ได้คิดสร้างพิพิธภัณฑ์
รวบรวมลูกปัดวัตถุโบราณในพิพิธภัณฑ์สถานที่วัดคลองท่อม
สถานที่ วัดคลองท่อม
เดิมทีแล้วว่าลูกปัดเหล่านี้คลองท่อมนั้นมีอุตสาหกรรมพร้อม
นั้นมีอุตสาหกรรมพร้อม
เร่งสร้างลูกปัดสมบัติรายล้อมในเขตคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ว่าคลองท่อมจังหวัดกระบี่
บางข้อมูลลาวเรือค่ายสินค้าลมกลางนาวาเมืองท่าแห่งนี้
กลางนาวาเมืองท่าแห่งนี้
สมบัติเหล่านั้นจมลงนาทีหลายร้อยพันปีเป็นเนินโผล่มา
ร้อยพันปีเป็นเนินโผล่มา
เทศบาลตำบลคลองท่อมใต้โดยการนำของนายพิริยานา
การนำของนายพิริยะนา
ต้องการสืบสานสมบัติล้ำค่าให้ทุกท่านนั้นนาได้ชมกัน
ว่าทุกท่านนั้นนามาชมกันพี่น้องเออมาชมกัน
ที่พิพิธภัณฑ์สถานคลองท่อม
What do you feel about this museum?
You learn a lot of things about this village, about the history of this village, and you learn a lot. So quite for the children and school to go here and learn a lot about the history of the village and this region. There is a lot of After the presentation of them, I'm impressed about this museum because I didn't think that was so rich in culture, in archaeologists, and semi-precious stones, and I think it's very nice, and I recommend everybody to visit because I think it's a good place to know about this region.
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์เรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่แปลกใหม่ และก็สนุกสนานมากเลยครับ พี่กรณ์กับพี่มุกเก่งมากเลยครับ เอ๊ะทำไมถึงได้เป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยกันล่ะครับ
อ๋อ ง่ายนิดเดียวค่ะ เนื่องจากเทศบาลตำบลคลองท่อมใต้ มีนโยบายร่วมกับโรงเรียนเทศบาลคลองท่อมใต้ค่ะ ในการจ้างครูต่างชาติมาฝึกสอนภาษาอังกฤษ เพื่อบูรณาการในหลักสูตรและจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยทางโรงเรียนมีการกำหนดให้นักเรียนได้มาเรียนรู้พิพิธภัณฑสถานคลองท่อม อย่างน้อยภาคเรียนละ4 ครั้ง พวกเราก็นำความรู้และทักษะภาษาอังกฤษมาใช้ประโยชน์ในการเป็นมัคคุเทศก์น้อย เพื่อให้ความรู้ ข้อมูลชาวไทยและชาวต่างชาติ เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมของชาติ และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่ออนุรักษ์สืบสานลูกปัดและวัตถุโบราณต่างๆ ที่มีการค้นพบและที่ได้รับบริจาคจากชาวบ้านในชุมชน เพื่อนำสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป ค่ะ ก็ได้รับชมกันไปครบถ้วนแล้วนะคะ และสุดท้ายนี้ผู้ที่ให้การสนับสนุน เทศบาลตำบลคลองท่อมใต้ค่ะ โดยท่านนายกเทศมนตรี นายพิริยะศรีสุขสมวงศ์ร่วมด้วยสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่ และพวกเรานักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลคลองท่อมใต้ ขอเป็นตัวแทนฝากถึงนักเรียน เยาวชน และประชาชน ตลอดจนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้ลองมาศึกษาหาความรู้
และเชื่อว่าพวกเราจะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ ของชาวคลองท่อมอีกมากมายครับ
และสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ